ไม่มี อะไรในโลกนี้ที่มนุษย์ทำไม่ได้ หลอดไฟ ยานอวกาศ ทุกอย่างที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่ยากมนุษย์ทำได้ทั้งหมด เป็นเพราะมนุษย์รักที่จะพัฒนาชีวิตของตัวเอง ไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้ในชีวิตของมนุษย์ ภาษาอังกฤษเนี่ยเราใช้คำว่า possible แปลว่าเป็นไปได้ impossible แปลว่าเป็นไปไม่ได้ แต่มีนักปราชญ์ท่านหนึ่งบอกว่า impossible เนี่ยไม่มีคำนี้ไม่มีความหมาย มันมีแต่คำว่า possible แปลว่าเป็นไปได้อ้าวแล้วตัว I กับตัว M มาจากไหน ตัว I กับตัว M ที่อยู่ข้างหน้า possible มาจากคำว่า I am possible ฉันเป็นไปได้ทุกเรื่อง ถ้ามนุษย์รักที่จะพัฒนาชีวิตเราจะทำได้ทุกอย่าง แล้วขอให้ทุกท่านได้จดจำไว้ว่าไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่มนุษย์ทำไม่ได้ ข้อจำกัดในชีวิตของมนุษย์คือความคิดด้านลบเท่านั้น ถ้าเราไม่มีความคิดด้านลบทุกอย่างเป็นไปได้ Possible.